เวลาพูดถึงแผนการสอน หลายคนอาจจะนึกถึงงานเอกสารกองโต ที่ดูน่าเบื่อใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าเราลองมองในมุมใหม่แล้วครับว่า มันคือพิมพ์เขียวของสถาปนิกเลยนะ เป็นโครงสร้างที่ออกแบบมาอย่างดีเลย เพื่อสร้างประสบการณ์การเรียนรู้ที่ยอดเยี่ยมที่สุด วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับ ว่าพิมพ์เขียวที่ว่าเนี่ยหน้าตาและโครงสร้างของมันเป็นยังไง เอาละครับคำถามที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ แล้วแผนการสอนที่ดีจริงๆ เนี่ยมันควรจะเริ่มต้นจากตรงไหนกันแน่คำตอบอาจจะใกล้ตัวกว่าที่คิดนะครับ และวันนี้เราจะมาหาคำตอบนั้นไปพร้อมๆกัน และนี่คือแผนที่การเดินทางของเราครับ เราจะเริ่มจากคอนเซปต์ที่ว่าแผนการสอนคือเข็มทิศ จากนั้นไปดูว่าก่อนจะเขียนต้องวิเคราะห์อะไรบ้าง แล้วมาเจาะลึกองค์ประกอบหลักแต่ละส่วน ต่อด้วยวิธีออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ให้สนุก และปิดท้ายด้วยขั้นตอนที่ทำให้แผนสมบูรณ์ก่อนนำไปใช้จริงครับ ในส่วนแรกนี้เรามาปรับมุมมองกันก่อนเลยครับ แผนการสอนเนี่ยเปรียบไปแล้วก็เหมือนเข็มทิศเลย มันไม่ใช่แค่กระดาษที่ต้องเขียนส่งนะครับ แต่เป็นเครื่องมือนำทางที่จะชี้ทางไปสู่ความสำเร็จในห้องเรียนของเรา ถ้าจะให้นิยามแบบชัดๆเลยนะ มันก็คือการวางแผนอย่างเป็นระบบที่เขียนออกมาให้เห็นภาพชัดเจน ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าเราจะสร้างบ้านสักหลัง แต่ไม่มีพิมพ์เขียว คงจะวุ่นวายน่าดูเลยใช่ไหมครับ แผนการสอนก็ทำหน้าที่เดียวกันเป๊ะๆเลยครับ คือบอกทุกอย่างตั้งแต่จะสอนอะไร จะสอนด้วยวิธีไหน ไปจนถึงจะวัดผลความเข้าใจของเด็กๆ ได้ยังไง ก่อนที่สถาปนิกจะเริ่มวาดพิมพ์เขียวได้เนี่ย เขาต้องไปสำรวจพื้นที่จริงก่อนถูกไหมครับ การเขียนแผนการสอนก็เหมือนกันเลย เราต้องเข้าใจภาพรวมของหลักสูตรทั้งหมดก่อน แล้วก็ต้องเข้าใจนักเรียนของเราด้วย ถึงจะเริ่มลงมือออกแบบบทเรียนที่ดีได้ครับ จุดที่น่าสนใจมากๆ ในขั้นตอนนี้ก็คือ การเขียนแผนที่ดีเนี่ยไม่ได้เริ่มจากการเปิดหน้ากระดาษเปล่าและเขียนเลยนะครับ แต่เริ่มจากการเป็นนักสืบก่อน คือต้องไปสืบค้นข้อมูล ศึกษาหลักสูตรแกนกลางทำความเข้าใจเป้าหมายใหญ่ของวิชา ดูว่าตัวชี้วัดคืออะไร แล้วค่อยมาเลือกรูปแบบแผนการสอนที่เหมาะกับสไตล์การสอน และบริบทของโรงเรียนมากที่สุดครับ เอาละครับ มาถึงหัวใจของการอธิบายในครั้งนี้แล้ว เราจะมาเจาะลึกองค์ประกอบสำคัญต่างๆ ที่แผนการสอนที่ดีทุกฉบับต้องมี มาดูกันเลยครับว่ามีอะไรบ้าง ส่วนแรกสุดเลยคือ สาระสำคัญครับ ลองนึกภาพง่ายๆว่า นี่คือบทคัดย่อของหนังทั้งเรื่อง ถ้ามีคนเดินมาถามว่า คาบนี้เรียนเรื่องอะไรกันแน่คำตอบสั้นๆ ที่ได้ใจความที่สุดก็คือ ส่วนนี้นี่แหละครับ ต่อมาคือผลการเรียนรู้ที่คาดหวัง หรือที่หลายคนคุ้นเคยในชื่อจุดประสงค์การเรียนรู้ ส่วนนี้สำคัญมากๆเลยนะ เพราะมันคือการปักธงเป้าหมายให้ชัดเจนเลยว่า จบคาบนี้แล้ว เด็กๆ จะต้องทำอะไรได้บ้าง เช่น ถ้าเราสอนเรื่องการบวกเลข ผลลัพธ์ที่คาดหวังก็อาจจะเป็น นักเรียนสามารถบวกเลข 2 หลักได้ด้วยตัวเอง ซึ่งเป้าหมายที่ชัดเจนแบบนี้ล่ะครับ จะเป็นตัวกำหนดทุกอย่างในคาบเลย พอเรามีเป้าหมายแล้ว ก็ต้องมีเนื้อหาที่จะพาไปให้ถึงเป้าหมายนั้น นี่แหละครับคือส่วนของสาระการเรียนรู้ เป็นการระบุแบบชัดๆ ไปเลยว่า อะไรคือความรู้และทักษะที่เราจะส่งมอบให้กับนักเรียนในคาบนี้ ถ้าสาระการเรียนรู้คืออะไร กระบวนการจัดการเรียนรู้ก็คืออย่างไรนั่นเองครับ ส่วนนี้คือแผนปฏิบัติการเลยที่จะบอกลำดับกิจกรรมทั้งหมด ตั้งแต่ต้นจนจบว่าเราจะนำเสนอเนื้อหายังไง จะมีกิจกรรมอะไรให้เด็กๆ ได้ลงมือทำบ้าง ส่วนนี้ก็คือคลังอาวุธของเราครับ ไม่ว่าจะเป็นสื่อแบบคลาสสิกอย่างบัตรคำใบงาน หรือจะอัปเกรดเป็นสื่อสมัยใหม่ในยุคดิจิทัล เช่นคลิปวิดีโอจาก YouTube แอปพลิเคชันเกมการศึกษาอย่าง Kahoot หรือแม้แต่เว็บไซต์ต่างๆ ที่ให้ความรู้ ก็จะถูกรวบรวมไว้ในส่วนนี้ทั้งหมดเลย และองค์ประกอบสุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ การวัดและประเมินผลครับ ถ้าเราตั้งเป้าว่าจะสอนให้นักเรียนวิ่งเร็วขึ้น เราก็ต้องวัดผลด้วยการจับเวลาวิ่งถูกไหมครับ ไม่ใช่ไปวัดว่าเขากระโดดได้สูงแค่ไหน การวัดผลในห้องเรียนก็เหมือนกันเลยครับ ต้องสอดคล้องกับเป้าหมายที่เราตั้งไว้ตอนแรกเสมอ เอาล่ะ เรามีโครงสร้างของแผนแล้วนะครับ ตอนนี้แหละครับคือช่วงเวลาสนุกๆ ที่เราจะมาเปลี่ยนจากตัวหนังสือบนกระดาษ ให้กลายเป็นการออกแบบประสบการณ์ในห้องเรียนที่มีชีวิตชีวา นั่นก็คือการสร้างสรรค์กิจกรรมการเรียนรู้นั่นเอง ใช่เลยครับ สไลด์นี้เป็นการย้ำภาพให้ชัดเจนเลยว่า เรากำลังจะเปลี่ยนเกียร์จากการคิดว่าจะสอนอะไร ไปสู่การออกแบบว่าจะสอนอย่างไร ให้สนุกและมีประสิทธิภาพที่สุดสำหรับนักเรียนของเรา ไม่ว่ากิจกรรมจะสร้างสรรค์แค่ไหนนะครับ โดยพื้นฐานแล้วก็เหมือนการเล่านิทานดีๆ เรื่องหนึ่งเลย คือมีการเปิดเรื่องให้น่าสนใจ มีเนื้อเรื่องหลักที่น่าตื่นเต้น แล้วก็มีบทสรุปที่น่าประทับใจ การจัดกิจกรรมในห้องเรียนส่วนใหญ่ก็มักจะใช้โครงสร้างเดียวกันนี่แหละครับ คือขั้นนำ ขั้นสอน แล้วก็ขั้นสรุป แล้วเราจะเลือกกิจกรรมที่ดีได้ยังไงล่ะ หลักการสำคัญเลยก็คือ ต้องเลือกเทคนิคและสื่อให้เหมาะกับทั้งนักเรียนและเนื้อหา ทุกอย่างต้องร้อยเรียงกันอย่างมีเหตุผล เพื่อสร้างประสบการณ์การเรียนรู้ที่สมบูรณ์ และไร้รอยต่อที่สุดครับ และนี่คือหัวใจของทุกอย่างเลยครับ เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ไม่ว่าเราจะเลือกเนื้อหา ออกแบบกิจกรรม หรือเลือกใช้สื่อ คำถามสุดท้ายที่เราต้องถามตัวเองเสมอก็คือ สิ่งนี้จะทำให้นักเรียนของเราเรียนรู้ได้ดีที่สุดจริงหรือเปล่า เมื่อร่างแผนเสร็จแล้ว งานยังไม่จบนะครับ ในส่วนสุดท้ายนี้เราจะมาดูกันว่ามีขั้นตอนอะไรบ้าง ที่จะทำให้แผนการสอนของเรากลายเป็นเอกสารคุณภาพ ผ่านการตรวจสอบและพร้อมสำหรับการพัฒนาต่อไปครับ การทำแผนการสอนเนี่ยจริง ๆ แล้วมันเป็นวงจรที่ไม่สิ้นสุดเลยนะ เริ่มจากการร่าง ตรวจสอบนำไปใช้จริงในห้องเรียน และส่วนที่สำคัญที่สุดเลยก็คือการกลับมาสะท้อนผลหลังสอน เพื่อนำไปปรับปรุงแผนให้ดียิ่งขึ้นในครั้งต่อๆไปครับ ประเด็นสำคัญที่อยากจะย้ำเลยก็คือ แผนการสอนไม่ใช่สิ่งที่เขียนครั้งเดียวแล้วจบนะครับ มันเป็นเอกสารที่มีชีวิต ที่ควรจะถูกปรับเปลี่ยนและพัฒนาอยู่เสมอตามสถานการณ์จริงในห้องเรียน และตามการเติบโตของนักเรียนของเราด้วย มาสรุปสิ่งที่เราได้เรียนรู้กันในวันนี้หน่อยครับ 1. แผนการสอนคือพิมพ์เขียว 2. ต้องเริ่มจากการวิเคราะห์ภาพใหญ่ก่อนเสมอ 3. มีองค์ประกอบหลักที่ชัดเจน 4. ทุกกิจกรรมต้องเน้นนักเรียนเป็นศูนย์กลาง และสุดท้ายมันคือเอกสารมีชีวิตที่พร้อมจะเติบโตไปพร้อมกับเราและนักเรียนครับ และนี่คือคำถามทิ้งท้ายที่อยากให้เราลองกลับไปคิดต่อกันดูนะครับ เมื่อเราเข้าใจแล้วว่าแผนการสอนคือพิมพ์เขียวคำถามก็คือ พิมพ์เขียวที่เรากำลังสร้างอยู่นั้น จะนำไปสู่ความสำเร็จในรูปแบบไหนให้กับนักเรียนของเราครับ